ที่จริงๆสามศักดิ์ใช่ไหมคะมีคุณมีศักดิ์ก็ร้องไว้เราก็เลยเอออยากจะลองมาทำอะไรให้มันสนุกสนุกเล่นๆแล้วก็เขาก็อาจจะมีหลายๆคนไม่ไม่ไม่เคยได้ฟัง
ครับ ครับ ใช่ครับ ในนี้มีใครไม่เคยได้ฟังด้วยเหรอครับ
หรือฟัง
มีไหมฮะ
มีไหมเหรอ
อ๋อ โอ้โห เกิดไม่ทันใช่ไหม
เนี่ยแม่คุณนะ
เหรอ
แม่คุณจะทันไหม
อ๋อ ไม่น้องๆผมเขาเกิดไม่ทันหรอกเด็กๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ๋อ เป็นธรรมดาอ่ะได้ค่ะอ่ะน้องแอ๊กกล่าวอะไรให้พวกเราสักนิดนึง
ครับ กล่าวให้พี่ต้อมเหรอฮะ
ได้นะกล่าวให้พี่
โอ้โหผมก็กล่าวไม่ค่อยเก่งซะด้วยสิฮะ
เอ่อน้องน้องแอ๊กสนใจจะมาแต่งแบบพี่ไหม
ก็ น่าก็น่าลองดีเหมือนกันนะฮะ
เออเพราะว่าน้องอ่ะเอวเอวเล็ก
ไม่เมื่อกี้ผมผมเมื่อกี้ผมมองไอ้ไอ้ข้างในเนี่ยไอ้ไอ้สีเงินเงินเนี่ยฮะ
ตัวเล็ก เนี่ย
โอ้โห ไม่ธรรมดา
พี่อยากให้แอ๊กลองรู้ไหม
จริงเหรอฮะ ถ้าผมติดใจขึ้นมาทำไงครับ
ใช่ ก็แม่ยกหายหมด
โอ้ยงั้นอย่าคิดเลย แค่คิดก็แย่แล้วเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้แหละฮะใครจะไปหลอกเขาเด็กที่ไหนเล่า
ผมไม่เล็กแล้วนะครับ
เออ
ผมตัวโตแล้วนะฮะ
เออ
ก็วันนี้นะครับดีใจมากเลยนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของคอนเสิร์ตของพี่ต้อมนะฮะ ผมนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ ดูแล้วโอ้โห เหมือนวันนี้เป็นงาน reunion เหมือนทุกๆคนกลับมาเพื่อที่แบบมาเจอพี่ต้อมแล้วก็เพื่อนๆในนี้มาเจอกันที่สำคัญเลยมีเอ่ออาจารย์นักร้องหลายท่านเลยนะครับ อาจารย์เหล่านี้นะครับเคยเป็นกรรมการให้ผมตอนที่แข่งศาลาเฉลิมกรุงด้วยนะครับแล้วก็ตัดสินให้ผมเอ่อได้เป็นแชมป์ในตอนนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
คือรู้สึกว่าอบอุ่นมากๆ แล้วก็อบอุ่นทุกครั้งเลยที่มาศาลาเฉลิมกรุง
ใช่
ทั้งพี่ต้อมทั้งนักร้องรับเชิญทั้งอาจารย์ คือมาทีไรก็รู้สึกมีความเป็นกันเอง แล้วก็มันรู้สึกขลังนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
จัดยังไงก็มีความสุขแล้วก็สนุกนะฮะ ก็ขอบคุณพี่ต้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ที่ให้แอ๊กมาร่วมในครั้งนี้นะครับแล้วก็
ขอบคุณคุณแอ๊กด้วยนะครับ ยินดีมากๆ
ขอบคุณนะครับแฟนเพลงทุกๆคนนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้แอ๊กแล้วก็ให้พี่ต้อมด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องแอ๊กขอบคุณเสียงปรบมือให้น้องแอ๊กด้วยค่ะ
ครับ
อ่ะทีนี้โอเคช่วงสุดท้ายแล้วนะคะท่านจะไม่ทรมานอีกต่อไปแล้วคอนเสิร์ตทั้งหมดก็กี่ชั่วโมงแล้วฮะสามแล้วเหรอคะพี่ปุ๋มดมยาปางตายแล้วนั่นน่ะสุดท้ายละตามแบบฉบับของไกรวิทย์นะคะคอนเสิร์ตเราจะต้องจบลงด้วยความสนุกสนานเท่านั้นมันไม่ใช่ไกรถ้าไม่จบแบบแดนซ์กระจายแต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่เมดเล่สุดท้ายนะคะอยากจะบอกทุกท่านว่าขอบพระคุณจริงๆค่ะขอบคุณจากใจเลยขอบคุณจริงๆนะคะวันนี้ที่ทุกท่านให้เกียรตินะคะแล้วก็มาชมก็ไม่รู้ว่าครั้งต่อไปจะมีอีกหรือเปล่าหรือว่าเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะคะก็แต่ว่าสัญญานะคะถ้ากลับมามีโอกาสก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านมาสร้างความสุขมามีความสุขด้วยกันแบบนี้ขอบพระคุณจริงๆขอบคุณเพื่อนๆเกษตรที่น่ารักนะคะยังเหนียวแน่นกันเหมือนเดิมขอบคุณพี่ๆพี่นกนะคะขอบคุณพี่ตุ๊กตาขอบคุณอาจารย์ขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณ พี่กอบสุขเหล่าดาราศิลปินนะคะ ทั้งศิลปินแห่งชาติทุกท่านที่ที่สนับสนุนนะคะไกรวิทย์ก็อายุไม่ห่างจากท่านมากเท่าไหร่ แต่ว่าท่านก็ดึงหน้าจนสวยเหลือเกินนะฮะ ท่านก็ทำให้เป็น inspiration ที่อยากจะทำแบบท่านบ้าง เพราะว่าหมอดีนะฮะ พี่โย พี่โยสวยมาก สวยจริง ๆ อันนี้ตามดูจากเมืองนอกตลอด อันนี้ไปปรึกษาหมอบอกว่าปกติหมอดึงแต่สัตว์ก็เลยไม่ได้ดึงคน ก็เลยไม่กล้า ก็ไปหาหมอหมามาอ่ะพร้อมนะคะ เตรียมตัวนะคะ เราจะ bye bye กันด้วยความสนุกแบบนี้ อยากเห็นภาพเดิมการปิดคอนเสิร์ตทุกครั้งของไกรวิทย์ทุกคนจะต้องเต้นค่ะ พร้อมไหมคะ